สวัสดีครับ ผม Jay-C จาก Board Game Wanderer วันนี้จะมาสอนเล่นเกมนะครับ เกมที่ชื่อว่า Scoville นะครับ เป็นเกมเก่านะ เกมเก่าแต่ยังฮอตอยู่นะครับ คือบริษัทเขาปิดตัวไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะหาเกมยากหน่อยนะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเล่นนะครับ โอเค เกมนี้นะครับธีมหลักของเกมเนี่ยก็คือเราจะแข่งกันปลูกพริกนะครับ ว่าใครจะปลูกพริกได้เผ็ดสะดวงที่สุดนะครับ ภาษาอะไรว่าเผ็ดสะดวง ซึ่งเกมเนี่ยมันเล่นได้หลายคนนะ จริงๆเนี่ยมันเล่นได้ 2-6 คนเลยนะครับ อันนี้คือหลังกล่องนะ เขาจะเขียนบอกเลยว่าเล่นได้ทั้ง 2-6 คน 14 ปีขึ้นไป และเวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ เวลาเราจะเล่นใช่ไหมมาสอนเรื่องการ set up เลยดีกว่า ก็คือกางบอร์ดออกมา ผมขอพูดอย่างหนึ่งก่อนเลย เกมเดี๋ยวนี้สมัยเนี้ย เกมส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบว่าเวลาบอร์ดมันจะพับเป็น4พับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เนี่ยคือมันดีมากครับ เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับ เหมือนเป็น puzzle อ่ะมันจะประกอบกันเข้าไป ซึ่งอันเนี้ย มันก็เป็นการทำให้ตัวของบอร์ดอ่ะ ไม่พังง่ายอ่ะอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวขอพูดนิดหน่อย ทีนี้เอาเรากางบอร์ดใช่ไหมแล้วก็มี ตัวด้านซ้ายนะครับ มันจะเป็นตัวของออเดอร์นะครับออเดอร์ก็จะมี2ออเดอร์ก็คือจะเป็นตัวของ morning กับ afternoon นะครับ จะเป็น2สีนะ morning กับ afternoon แล้วเราจะต้องเปิดกี่ใบเนี่ยก็ดูตรงนี้นะครับ ตามจำนวนผู้เล่น ถ้าเราเล่น2คน3คน4คน5คนถึง6คนก็เปิดจำนวนตามเท่านี้ อันนี้ผมเล่น3คนนะ ก็อันนี้ผู้เล่นสีแดงนะครับ แล้วก็ ผู้เล่นสีเหลืองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นผู้เล่นสีน้ำเงินนะ เราก็จะได้ตัวฉากกั้นมาด้วยนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็นอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวของซอสนะครับ ซึ่งเวลาเราไปทำ ซอสพริกเนี่ย มันก็จะต้องการพริกที่สีไม่เหมือนกันนะครับ เวลาเราไปส่งของเราจะได้ คะแนนนะ ทีนี้ ตรง บอร์ดตรงเนี้ยมันจะมีบอกนะครับว่าเป็นเหมือนกับ เป็นรางวัลนะครับ เป็นโล่ก็คือใครที่เป็นคนปลูกพริกสีนี้ก่อนก็จะได้ คะแนนตรงนี้ไปนะครับไอ้ที่เป็นรูปเลขอย่างเงี้ยคือคะแนน แล้วเขาบอกว่าถ้าเราเล่น4คน5คน6คนก็เติมไปหมดเลย แต่ถ้าเล่นแค่2-3คนให้เอาไอ้ที่คะแนนเยอะสุดออก1แผ่นนะครับ ตรงนี้เป็น ตัวของ สีของ player นะครับ อันนี้ผมตาบอดสี ผมไม่รู้ว่านี่มันคือสีน้ำเงินหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรใช้ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ อันนี้ สุ่มตอนแรกนะครับ สุ่มพริกเริ่มต้นเนี่ย เราจะเอาพริก3สีนะ คือเหลืองแดงน้ำเงินนะครับ เอามาเขย่าเขย่าแล้วก็เลือกมาแค่2อัน แล้วก็วางไปครับ เป็นการ random พริกเริ่มต้น แล้วก็ หมดยัง อันนี้ก็จะเป็น ตลาดนะครับเขาให้พริกฟรีมา ก็คือมันจะมีตลาดเช้ากับตลาดบ่าย ถ้าตลาดเช้าก็สีนี้ แล้วก็บ่ายสีนี้ เริ่มต้นเราก็เปิดมา3ใบนะครับ ตามจำนวนผู้เล่น ทีนี้ ความ อธิบายให้เข้าใจเกมนี้ก่อนจริงๆ ถ้าเกิดว่า อยากจะรู้เรื่องของ detail เรื่องของ history ของเกมเนี่ยลองไปอ่านตรงนี้ได้นะครับ ตอนในหน้าปกเขาจะบอกเลยว่า Real Story of Scoville นะ ตั้งแต่ปี 1865 เขาบอกว่า อ๋อ 1865 คือ Wilbur Scoville เนี่ยเกิดขึ้นมา แล้วก็ในปี 1912 เนี่ยเขาก็พัฒนาการ test วัดระดับความเผ็ดเนี่ย ที่ตามนามสกุลเขาเรียกว่า Scoville นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะมีคนคิดค้นความเผ็ดของพริกต่างๆ นานาขึ้นมานะ ซึ่งเรื่องราวของเกมนี้บอกว่าเป็น fake story นะ ก็คือว่าในหมู่บ้านเนี่ย หมู่บ้าน Scoville เนี่ย เราอยากจะปลูกพริกที่เผ็ดที่สุดนะครับ โอเค อันนี้นิดหน่อย เล่าให้ฟัง แล้วก็เปิดมาปุ๊บเราเจอ setup นะครับเมื่อกี้ที่ผมพูดไปทุกอย่างคืออยู่ใน setup หมดเลย แต่ผมอธิบายแบบสั้นๆนะครับ จริงๆดูตาม ตรงเนี้ย info บอกไว้เรียบร้อยนะ อีกอันหนึ่งก็คือว่าแต่ละคนเนี่ยจะได้นอกจากได้ฉากกั้นใช่ไหมครับ เราจะได้ action พิเศษ 3 อัน ก็คือจะเป็น action ที่เดินได้ฟรี1ก้าว action ที่ทำให้เรา U turn ได้นะครับ แล้วก็ action ที่เราสามารถปลูกพริกเพิ่มได้อีก 1 ต้น ซึ่ง ทั้งหมดนี้ถ้าเกิดว่าตอนจบเราไม่ใช้เลยเนี่ย เราจะได้อันละ 4 คะแนน ก็ถ้าเกิดเราใช้ไปก็คือไม่ได้ 4 คะแนน มันเหมือนกับเริ่มต้นมาเรามี 12 คะแนนแล้วประมาณนั้นนะครับ แล้วทุกคนก็จะได้คนละ 10 บาทนะครับ อย่างนี้นะ แล้วก็พริกเริ่มต้นนะครับ คนละ3อันก็จะเป็นสีแดง สีเหลืองแล้วก็ สีน้ำเงินนะครับ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยเกมเนี่ยทุกอย่างนะ ทั้งพริก ทั้งเงินอะไรพวกเนี้ยเราก็จะทำการแอบไว้หลังฉากนะครับ เวลาเล่นจริงก็ทำการแอบไว้ ทีเนี้ยในฉากมันก็จะมีบอกอยู่แล้วนะ เนี่ย starting material นะครับ บอกแล้วว่าในฉากก็ต้องมีอะไรบ้างนะ โอเค ผมวางก่อน โอเค ทีนี้ ตัวพริกเนี่ย เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เราก็เอามากองไว้ก็ได้ แต่ว่าอันนี้ผมจัดไว้แล้ว มันอยู่ในกล่องนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก มีเงิน ตรงนี้เป็นเงิน แล้วก็ เวลาเล่นไปเดี๋ยวพริกมันจะเยอะมาก แล้วก็มีตัวคูณตรงนี้นะครับ อ่ะ เราเริ่มกันเลยดีกว่า เกมนี้ที่ผมบอกไปเราแข่งกันปลูกพริกนะ จริงๆ concept มันง่ายมาก ไม่ได้ เกินความเข้าใจอะไร ทีนี้ ที่มันต้องมีตอนเช้ากับตอนบ่ายหมายความว่างี้ครับ คือเกมมันจะมี2 phase คือเกม phase เช้ามันคือ phase ที่แบบพริกปลูกง่ายๆ ส่งออเดอร์ง่ายๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็บางทีมันอาจจะจบเกมตั้งแต่ phase เช้าเลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราเล่นไปสักพักหนึ่งพอ ไอ้การ์ดมันเริ่มหมดใช่ไหมเริ่มไอ้พวกออเดอร์หรือว่าซอสเริ่มหมดอย่างเงี้ย แล้วเกมยังไม่จบสักที มันจะ progress ต่อให้กลายเป็น phase บ่ายครับ พอ phase บ่ายปุ๊บพริกที่ให้มาก็จะ powerful ขึ้น ไอ้ wanted เนี่ยไอ้ออเดอร์เนี่ยมันก็จะเริ่ม ให้ของรางวัลยากไอ้มากขึ้น อารมณ์แบบว่าใช้พริก ยากๆอะไรประมาณนั้นนะ ก็เกมมันก็จะมีจบได้ 2 แบบนะครับ ที่ผมบอกไปก็คือ มันจะจบเช้าก็ได้จบบ่ายก็ได้นะครับ เราดูตรงนี้นะใน rulebook นะครับนะเดี๋ยวผมเปิดก่อน ตรงนี้นะครับก็เป็นเรื่องของ time check นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าถ้ายังเป็นตอนเช้าอยู่นะ แล้วมันจะมี 2 ฝั่งใช่ไหมฝั่งขวาก็จะเป็นตัวของ recipe เอาง่ายๆคือที่ทำซอสฝั่งซ้ายเป็นเหมือนกับที่ต้องการซื้อพริกเราอะซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดมันฝั่งขวานะ ถ้าเกิดว่า recipe เนี่ย การ์ดเหลือจำนวนน้อยกว่าผู้เล่นนะครับ อย่างเช่นเราเล่น 3 คนก็คือเหลือน้อยกว่า 3 ใบเนี่ย ก็เราจะไม่ต้องไปเล่น phase afternoon เลยครับ เราก็จะเล่นต่อแค่รอบเดียว หลังจากนั้นก็หลังจาก fulfillment เสร็จก็จะจบเกมเลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดฝั่งซ้ายหมดนะ ซึ่งปกติเวลาเล่นเนี่ยไอ้ฝั่งการ์ดฝั่งซ้ายนะครับ มันจะหมดก่อน ฝั่งซ้ายพอฝั่งซ้ายหมด เราก็จะเปลี่ยนการ์ดเป็นล็อตใหม่นะครับ เป็นฝ่าย afternoon เป็นฝั่ง afternoon ซึ่งถ้า เรา เติม afternoon เสร็จใช่ไหม เราก็จะเล่นเหมือนเดิมครับ เมื่อเรามาอยู่ฝั่งที่เป็น afternoon แล้วนะครับ หลังจากที่เติมการ์ดไปเราก็จะเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหม หลังจากนั้นถ้าเกิดการ์ดหมดนะครับ ไม่ว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งฝั่งซอสหรือว่าฝั่งของ Market นะครับ เราก็จะเล่นต่ออีกหนึ่งรอบนะครับ พอจบ Fulfillment ก็จะจบเกม หรือว่าถ้าเกิดว่าทั้ง 2 ฝั่งเลยนะครับ หมด นะมันน้อยกว่าจำนวนผู้เล่นนะครับ ก็คืออย่างนี้นะ คือชัดฝั่งขวา และฝั่งซ้ายเหลือน้อยกว่าจำนวนผู้เล่นนะครับ เกมจบทันทีเลยนะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีการจบเกมที่ต้องดูดีๆว่าการ์ดฝั่งไหนหมดนะครับทีนี้เรามาดู ตัว action ที่เราเล่นเลยดีกว่าว่าเราทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือเกมนี้เนี่ย มันจะต้องมี phase นะครับ มันจะมีทั้งหมดอยู่ 5 phase นะครับ phase แรกคือ phase ประมูลนะครับ ซึ่งการประมูลเนี่ยเราจะใส่เงินเท่าไหร่ก็ได้ครับ เริ่มต้นมาเรามีเงิน 10 บาทใช่ไหมเริ่มต้นมาทุกคนก็จะได้ หยิบเงินนะครับ คือเกมนี้เนี่ยรอบแรกเนี่ยเราจะมีการเหมือนกับสุ่ม turn order ใช่ไหมครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ยคือ สีเหลืองเริ่มก่อน แล้วสีแดง แล้วก็อันนี้เรียกว่าสีน้ำเงินแล้วกันนะ ผมไม่รู้มันคือสีน้ำเงินไหมแล้วก็มาวางไว้ใช่ไหมครับ แปลว่า ตอนรอบปลูกเนี่ย ตอนปลูกสีเหลืองจะปลูกก่อน แล้วก็ไล่ไปทางนี้ แต่ตอนรอบเก็บเกี่ยวเนี่ยสีน้ำเงินจะเก็บเกี่ยวก่อน แล้วก็ไล่ย้อนกลับมานะครับ ส่วนรอบการไปส่งของ fulfillment เนี่ยสีเหลืองก็จะเริ่มก่อนนะครับ ดูตามลูกศรตรงนี้ได้นะ ซึ่งauction จริงๆ ไม่มีอะไรมากเลยครับ เราก็แค่หยิบเงิน สมมติผมหยิบเงินใช่ไหมทุกคนก็หยิบเงิน หยิบเงินนะ หยิบเงิน หยิบเงิน แล้วก็กำออกมา แล้วก็เปิดพร้อมกันครับ พอเปิดเสร็จก็ดูว่า ใครชนะนะครับ ซึ่งการชนะประมูลก็ทำให้คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณเนี่ยอยากจะอยู่ตำแหน่งไหนครับ สมมุติว่าเล่น 3 คนใช่ไหมผมชนะประมูลผมอยากอยู่คนแรกก็ได้ หรือผมอยากอยู่คน 2 ก็ได้ครับ แล้วคนที่รองลงมาก็จะได้เลือกว่าเขาอยากอยู่ตรงไหน ซึ่ง ทำไมอยากอยู่ตรง2เพราะว่าบางที เราไม่อยากปลูกก่อน หรือว่าเราไม่อยากเดินเก็บก่อน เราอยากให้เพื่อนปลูกก่อน เราจะได้วางแผนได้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวสีนี้มันลงสีเหลืองตรงนี้ เราจะได้ไปลงสีอื่นต่อตรงนี้ เราไม่อยากเปิดคนแรกเอาง่ายๆเมื่อคุณประมูลเสร็จนะครับ คุณก็จะได้เลือกตรงนี้นะครับ คนที่ชนะการประมูลเนี่ยจะได้หยิบพริกเริ่มต้นไปนะครับ ว่าอยากได้พริกสีอะไรนะ นอกจากไอ้3อันเริ่มต้นแล้วคุณจะได้หยิบพริกตรงนี้มากขึ้นด้วยนะครับ ก็ จ่ายเงินเยอะใช่ไหมชนะการประมูลก็ได้เลือกก่อนนะครับหลังจากนั้นคนที่2ก็เลือกคนที่3ก็เลือกนะครับ phase ประมูลนะครับ อันนี้ก็คือไม่มีอะไรมากก็คือทุกรอบเราต้องประมูลก่อนอยู่แล้วนะดังนั้นก็คือ phase ปลูกนะครับ หลังจากที่เราเลือก turn order ได้นะ สมมติ turn order เป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วเราจะปลูกใช่ไหมซึ่งการปลูกก็ทุกคนเนี่ยได้พริกเริ่มต้นมาแล้วนะครับ อย่างเงี้ย สีแดงได้ปลูกก่อนเขาจะเอา พริกที่เขามีไปปลูก อย่างเช่นเขามีเริ่มต้น3สีแล้วใช่ไหมเขาก็สมมติเขาปลูกสีเหลืองแล้วกันเขาก็มาปลูกครับปลูกตรงไหนก็ได้นะ แต่เวลาปลูกเนี่ยมันจะต้องติดกับพริกที่มีอยู่นะครับ ก็คือ เนี่ยมันเริ่มต้นมุมไหนก็ได้ แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันต้องแบบต่อจากพริกไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าโดดมาอยู่มุมตรงนี้นะ ต่อกันไปเรื่อยๆ หลังจากนั้น สีเหลืองก็ปลูกต่อ สีน้ำเงินก็ปลูกต่อ ซึ่ง พอมันปลูกไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวมันจะเห็น combo นะสมมติสีแดงตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ อีกคนนึงมีสีน้ำเงิน อย่างนี้ ซึ่งอันนี้คือ phase ปลูกนะ หลังจากนั้นก็เป็น phase เก็บเกี่ยวครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยเวลาเริ่มต้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มจากจุดตรงนี้ใช่ไหม เวลาการเก็บพริกของเกมเนี่ยมันเวลามันเดินมันจะเดินจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งครับผมให้ดูกล้องใกล้ๆ สมมติจริงๆสีเนี่ยสีต้องเก็บก่อนสีน้ำเงินต้องเก็บก่อน อย่างนี้นะ เวลาเขาเดินเนี่ยเขาจะเดิน1ช่องอย่างนี้ครับ มันจะเดินแบบเดินจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งหรือว่ามาอย่างนี้ ครับมันจะเดินจากจุดไปจุดหนึ่งซึ่ง เราจะเก็บพริกได้ก็ต่อเมื่อที่ เราไอคนสวนของเราอะข้างๆซ้ายและข้างขวา มันมีพริก ทั้งซ้ายขวาครับ คือถ้าเกิดเดินมาจุดนี้ไม่ได้พริกเอาง่ายๆ แต่ถ้าเกิดเราเดินมาจุดนี้เราจะได้พริกก็คือจะเป็นส่วนผสมระหว่างแดงกับน้ำเงิน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของแม่สีแล้วครับ <laughs> ที่คุณจะต้องมาดูตรง Player Aid นะครับ Player Aid เนี่ยนอกจากบอกว่า Action Summary คืออะไรบ้างใช่ไหม แล้วก็จะบอกด้วยว่าพริกจะได้สีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ยผมเดินไประหว่าง สมมุติว่ามันเป็นแบบแดงกับเหลืองก่อนแล้วกันนะ แดงกับเหลืองบวกกันผมก็จะได้พริกเขียวครับ ก็หยิบพริกเขียวจากในกล่องมาใส่ที่ตัวเองเลย เดินต่อมาแดงกับน้ำเงิน แดงกับน้ำเงินเราก็จะได้พริกดำ อย่างนี้ได้พริกดำเราก็เก็บมาพริกดำเลยแล้วเดี๋ยวรอบต่อไปเราสามารถปลูกพริกดำได้นะครับ แล้วสมมติอันนี้ สอนข้ามไปเลยแล้วกัน สมมติรอบต่อไปถ้ามีคนปลูกพริกดำอย่างเงี้ย เอาดำเสียบลงไป บางทีมันก็ไม่ลงล็อกไม่เป็นไร แล้วเวลามีคนมาเก็บใช่ไหมครับ สมมติคนสีเหลืองมาเก็บ ปุ๊บ เหลืองกับดำ บวกกันได้อะไรแล้วก็ดูนะครับ ว่ามันตัดกันตรงไหนเนี่ย เหลืองกับดำบวกกันได้น้ำตาลปะ หรือว่าแดงวะน้ำตาลเนี่ยน่าจะใช่ ดูสีไม่ค่อยออกเหมือนกันแต่เอาง่ายๆว่าเนี่ยคุณดูแล้วกันว่าเวลาคุณเดินเก็บแล้วมันตัดกับอะไรนะครับดำกับ น้ำเงินตัดกัน เนี่ยมันก็ได้สีอย่างเงี้ย นะครับ ถ้าเกิดอยากได้สีขาวคุณจะต้องปลูก คุณจะต้องเอาส้มกับเขียวปะ เอาส้มกับเขียวมา ตัดกัน คุณก็จะปลูกพริกขาวได้นะครับ หลังจากนั้นก็ พริกมันก็จะค่อยๆ powerful มากขึ้น พริกที่โหดสุดๆหลังๆเนี่ยนอกจากสีดำสีขาวก็คือจะเป็นพริกที่เป็นแบบพริกเจลลี่อย่างนี้นะครับพริกสีแรกสี glitter สีแบบกากเพชรนะครับอ่ะอันนี้คือการ ปลูกพริกง่ายๆนะก็คือปลูก ซึ่งเกมเนี้ยเขาบอกว่าหลังๆ ถ้าเกิดว่าพอเราเก็บเกี่ยวเรามีพริกใช่ไหมพอรอบหน้าสมมุติว่าใครเป็นคนปลูกสีแดง ไม่ใช่สีแดงสีแดงมันง่ายเลย เนี่ยสีเนี่ยสีน้ำตาลปะ แล้วก็สีขาวสีดำหรือว่าสีเยลลี่อย่างเงี้ยใครที่เป็นคนปลูกคนแรกก็สามารถ หยิบไอ้โล่ตรงนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นคะแนนให้เรานะครับ ก็เหมือนกับเป็น first come first serve นะตรงนี้ อันนี้เฉพาะเล่น 3 คนนะมันเลยเหลือแค่ใบเดียว ถ้าเกิดเล่นหลายคนมันจะซ้อน 2 ใบก็คือใครปลูกก่อนก็ได้หยิบก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ turn order ตอน planting ก็จะสำคัญตรงนี้นะครับ แล้วก็ harvest ผมบอกไปแล้วนะ เวลา harvest ก็คืออ่ะอธิบายเรื่องการเดินก่อน คือการเดินเกมเนี้ยเวลาเราปัก ตัวเริ่มต้นไปใช่ไหมครับ แล้วเวลาเดินเนี่ยมันจะไปเดินกระโดดข้ามหัวกันไม่ได้ครับ เดินติดกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคำนวณดีๆครับ เพราะว่าบางทีเพื่อนมาขวางเราอยู่ เพื่อนอยู่ตรงไหนดีอยู่ตรงนี้แล้วกัน อย่างนี้ แล้วสมมุติคุณเดินใช่ไหม ถ้าเกิดว่าจุดแรกคุณเดิน โบ๊ะมาแล้วไม่มีเพื่อนขวางคุณก็หยิบไป แล้วจากนั้นเนี่ยคุณไม่สามารถกลับหลังแล้วเดินกลับไปอย่างนี้ได้นะ เวลามันหันหน้าไปทางไหนมันต้องเดินต่อไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เนี่ยมันก็ต้องวนกลับมา แล้วถ้าเกิดมีเพื่อนขวางเราก็จะเลี้ยวไปไม่ได้ครับ เราก็จะต้อง ไปทางอื่นอะเอาง่ายๆที่ไม่มีเพื่อนขวางนะครับ ซึ่งอันนี้ ไม่น่าจะเข้าใจยากนะ มันแบบว่า basic นะครับ ก็คือ มีตัวอะไรขวางอยู่ก็อย่าไปเดินชนครับประมาณนั้นแล้วกัน แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้ action พิเศษนะครับ ก็จะมีตรงนี้ เนี่ยผมว่าสอนไปเลยแล้วกันนะ ก็อยากปลูกพริกเพิ่มก็ใช้ไอ action นี้ได้ อยากหันหลังกลับก็ใช้ action นี้ หรืออยากเดินหน้าต่ออีกหนึ่งช่องก็คือใช้อันนี้นะครับ ทีนี้ ไอตัวคนเนี่ยเวลาเดินเราเดินได้ 3 ช่องนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดิน 1 2 3 แล้วแต่คุณ 3 ช่อง เริ่มต้นนะครับ ทีนี้ พอเราเดินเสร็จเก็บเกี่ยวพริกมาเสร็จใช่ไหมเราก็เป็นรอบ fulfillment ครับ ก็คือ เอาของไปส่ง ซึ่ง fulfillment เนี่ยเราก็จะเริ่มจาก player 1 ไปก่อนนะ เริ่มจากสิ่งนี้ก่อน เราจะสามารถเติมนะครับ one receipt ก็คือเราสามารถ fulfill อ่ะ one market card กับ one receipt card นะครับ แล้วก็สามารถขายได้นะครับ ซึ่งสามารถทำได้แค่ทีละ1ใบนะ อย่างเช่น ผมมีพริกสีอะไรดี สีน้ำเงิน สีส้ม อะไรเงี้ย สมมติผมมีแบบหลายสีเลย ผมอยากจะขาย2ใบเนี่ยพร้อมกันไม่ได้ครับ รอบหนึ่งผมทำได้แค่ครั้งเดียว แล้วเราก็จ่ายพริกที่เรามีไป พอเราจ่ายเสร็จเราก็หยิบการ์ดนี้มาไว้ที่เรานะครับ ก็เดี๋ยวตอนจบมันจะเป็น1คะแนน แล้วเราจะได้เงินด้วย3บาทนะครับ เป็นค่าส่งของนะ อันนี้มันเป็นคนมารับซื้อพริกเอาง่ายๆ ส่วนตรงนี้เป็นซอส สมมุติว่าผมมีพริกเหลือเยอะใช่ไหม ผมอยากจะผลิตอันนี้เลย นี่ The Spirit of Scoville นะครับ อันนี้คือพริกแบบ อันนี้จะเป็นแบบท้ายเกมแล้ว คุณมีพริกขาว3อันกับพริกใส1อัน คุณก็จ่ายทิ้งไปนะครับ เพื่อเก็บใบนี้ไว้เป็น 18 คะแนนนะ แรกๆเราอาจจะต้องมามุงดูตรงนี้ก่อนว่ามันมีพริกไหนที่มันส่งง่ายๆอ่ะ เพราะว่าเงี้ย5คะแนน 7คะแนน 8 คะแนนนะครับ อยู่ที่ว่ารอบนั้นคุณมีพริกเหลือพอดีจะมาจ่ายไหม แต่ว่ามันไม่ได้มีเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันไม่ได้มี stepping stone แบบว่าคุณซื้ออันเล็กแล้วเดี๋ยวมันจะไปรวมเป็นนู่นนั่น มันไม่มีครับ อันนี้เป็นคะแนนดิบๆเลย เพราะนั้นเนี่ยเราจะรอท้ายเกมค่อยมาซื้อก็ได้ แต่ว่าคุณต้องเล็งเพื่อนดีๆนะ บางทีเพื่อนเขาตัดหน้ามาเอา receipt ที่เราเล็งไว้ก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเกิดขึ้นบ่อยนะครับ ทีนี้พอเราทำเสร็จใช่ไหมอ๋อ อีกอันหนึ่งก็คือขายพริก ซึ่งพริกเนี่ยมันจะตุกติกหน่อย ก็คือเขาบอกว่าพริกที่อยู่ในตารางในกระดานเนี่ยมันจะเป็นตามราคาครับ อย่างเช่นพริกสมมุติว่าพริกเหลืองตรงกลางเนี่ยมี2อัน พริกเหลืองตรงกลางมี2อัน แสดงว่าสมมุติว่าเราจะขายพริกที่ตัวเองนะครับ สมมุติว่าผมมีพริกเหลืองอยู่5อัน มันจะเป็นราคา1บาท ก็คือพริกเหลือง2อัน 2อันเป็น1บาท แสดงว่าผมมี5อันก็คือ5คูณ1เป็น5อีกตัวอย่างหนึ่งสมมติพริกเหลืองตรงกลางมี4อัน แสดงว่าราคามันจะเป็น2บาทใช่ไหมครับ เพราะว่าทุกๆ2พริกจะเป็น1บาทนะครับ ทุกๆ2ไอ้สีเดียวกันอ่ะจะเป็น1บาท สมมติมีพริกเหลือง4อันเป็นราคา2บาท ผมมี5อันผมขายได้10บาทนะครับ ง่ายๆนะ เราสามารถขายได้มากสุด5อันที่เป็นสีเดียวกันนะครับ ต่อรอบ อันนี้ดูในข้อ4นะครับ fulfillment ตรงนี้นะต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือ time check นะครับ ก็อย่างที่ผมอธิบายไปตอนเมื่อกี้มันเป็นเรื่องของการจบเกมนะ ก็คือถ้าเกิดว่าเรายังเป็นเฟสเช้าอยู่ เราก็ดูว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ย มันน้อยกว่าจำนวนคนเล่นหรือยังนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ฝั่งซ้ายจำนวนน้อยกว่าคนเล่นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเป็นเฟส phase afternoon นะ ก็คือไอพริกที่จะเปิดให้ประมูลอ่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็น afternoon แล้วก็ไอฝั่งเนี้ย order จะเป็น afternoon นะครับ receipt อยู่เหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดว่า เป็น afternoon แล้วนะครับ แล้วมันน้อยกว่าคนเล่นเมื่อไหร่ก็จบเกมใช่ไหมเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนสุดท้ายก็นับคะแนนนะว่าใครได้คะแนนมากที่สุดนะครับ นับจาก ออเดอร์ที่เราส่งไปนับจากไอ้จำนวนเนี้ยไอ้สูตรพริกที่เราน้ำพริก <laughs> เรียกว่าน้ำพริกอะซอสพริกที่เราทำนะครับ แล้วก็ตัวคะแนนตรงนี้ กับคะแนนของ action ที่เราไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเงินทุกๆ 3 บาทจะเป็น 1 คะแนนนะครับ ก็บวกกันใครได้คะแนนเยอะสุด ก็เป็นผู้ชนะนะครับ ก็นี่ก็เป็นวิธีการเล่นแบบคร่าวๆนะสำหรับเกมนี้นะครับ ไม่ได้เดินให้ดูไม่ได้แบบวางให้ดูจะๆขนาดนั้น แต่ว่ามันก็มี phase แค่นี้แหละครับ ก็คือ มี phase ปลูก phase เก็บเกี่ยว แล้วก็ phase ขายของนะครับ ก็ดู ตำแหน่งการเล่นให้ดีนะครับ แล้วก็ใครไม่เคลียร์อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้นะครับ ใน rulebook เนี่ยผมคิดว่ามันอธิบายดีอยู่นะ เรา จัด เนี่ย set up ตามที่สอนไปเลยนะครับ แล้วก็แต่ละ phase อย่างเงี้ย5 phase เขาก็อธิบายละเอียดอยู่ว่า แต่ละ phase ต้องทำยังไงบ้างนะครับ ใครเริ่มก่อนใครเริ่มหลังเวลาเดินอย่าเดินมันจะเดินยังไงชนกันไม่ได้อะไรเงี้ย นะครับ แล้วก็เวลาขายของก็ขายได้ทีละใบนะ อย่ามาขายรัวๆนะครับ มันขายได้ทีละใบ แล้วก็การคิดราคาถ้างงก็มาดูตรงนี้นะ แต่หลักๆเอาง่ายๆครับมันขายได้ 5 ชิ้นสีเดียวกัน ในครั้งเดียวนะครับ ห้ามเกิน 5 ชิ้น ห้ามผสมสีด้วย แล้วก็ทุกๆ 2 สีในไร่เนี่ย มันจะเป็นราคานะครับ คือเอาง่ายๆว่ายิ่งสีไหนคนปลูกเยอะ แล้วเราก็ขายสีนั้นด้วยเราจะได้เงินเยอะนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เช็คเวลานะว่ามันเป็นเช้าหรือเป็นบ่าย นะครับ แล้วก็เล่นจนจบเกมนับคะแนน แค่นี้เองครับผมสำหรับเกม Scoville
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Boardgame Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
ขอขอบคุณมินบุ๊กบอร์ดเกม อยากซื้อบอร์ดเกมคุณภาพ ราคาดี ต้องที่มินบุ๊กบอร์ดเกม เข้าชมสินค้าทางช้อปปี้ได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
สนับสนุนโดย OA Furniture More Than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ